อยู่ศรีสะเกษมาเลยครับที่เก้าอี้ครับ
ศราวุธก็แพ้จำลอง ส่วนเอสก็ชนะจำลอง นี่ก็วนๆอยู่นี่แหละ โอ้ย คู่ใหญ่ๆครับหาคู่ชกลำบาก น้ำหนักโอ้โห เรียกว่ามากพอสมควรเลยฮะน้ำหนัก เหยียบตาชั่ง ถ้าตาชั่งไม่ถึง100 โลนี่ห้ามให้เหยียบเด็ดขาดครับเดี๋ยวมันตาชั่งมันจะเสียหมด ยกหนึ่งครับยกแรก กิติศักดิ์ศรีแก้ว ดูกรรมการกันมวยมันคนละไซส์เลยครับกรรมการนี่ไซส์ M นักมวยนี่ก็ประเภท 3XXL ถีบ เดินย่องย่องศราวุธเหยียบจะต่อยมันไม่ได้ครับจังหวะไม่มี บางคล้าถีบมา ไม่เข้า เมืองจันทร์ศรีเกตล้วงลำตัวไปแล้วหมัดขวาตรินพรหมไพรศรีขอ ยังโยกอยู่ครับเอ้าแทงมาก่อนศราวุธ ครั้งที่แล้วนี่เบียดไปเบียดกันมา คู่ขี้สูสี สุดท้ายก็แอคดาเฉือนชนะไปแบบสนุก มาครั้งนี้ เดี๋ยวครับช่วง เทศกาล ใครจะมีสภาพดีกว่า มีการถ่ายทอด บันทึกภาพไลฟ์สดด้วย ให้ผู้ชมที่ รับชมอยู่ที่บ้านได้ดูบรรยากาศ ของการจัดมวยคู่นี้ หมดยกแรกหมดยกหนึ่ง ตรงนี้ก็ พักก่อนครับพรุ่งนี้น่าจะยังไม่มีมวย ต้องรอโน้นประมาณ19ทางบุรีรัมย์ แล้วก็26นะครับบ้านศรีตะวัน ตำบลยาง